ครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูวิธีการทำสายกล่องนะครับ หลังจากที่ แม่บ้านได้ สานกล่องให้เรียบร้อย แล้วก็มาเข้าสายนะครับ นี่คือเส้นสาน ฝั่งหนึ่งเข้าเสร็จแล้วเรียบร้อย นะครับ เราก็จะเป็นรูปร่างลักษณะนี้ วิธีการเข้ามันก็มี เราต้องใส่สายที่รับน้ำหนักนะครับ สอดเข้าไปในนี้ นะครับ สอดเข้าไปข้างใน ยัดเข้าไปใน สายยางแล้วก็ดึงมา รับน้ำหนักอยู่ตรงข้างล่างนะครับ เพราะเวลาเราหิ้ว น้ำหนักมากๆมันจะได้รับน้ำหนักได้เยอะ นะครับ วิธีการเข้าตรงนี้ก็ ตัดสายยางให้เป็นปากฉลาม นะครับ ตัดแล้วก็เสียบเข้าเพื่อความเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการ ทำให้มันสวยงามก็คือเอาเส้นใส่ ด้านนอก นะครับ อันนี้มันแน่นเราก็ต้อง ใช้ไขควง เสียบสักนิดหนึ่ง เพื่อจะให้สายมันเข้าได้ เข้าไปแล้วหนึ่งเส้น สีชมพู อันนี้ก็เป็นสีขาว สลับกัน วิธีการทำแล้วก็เพื่อที่จะสายมันจะไม่ยืดไม่ยาวนะครับเราก็ เสียบสายไว้รับน้ำหนักนะครับ เพื่อที่จะให้มัน รับน้ำหนัก ได้ช่วยกัน ทำให้มันสวยงามด้วยนะครับ แล้วก็เสียบ ทำเป็นรูปดอก ไว้นิดหนึ่ง นะครับ เพื่อที่จะให้มัน สวยงามแล้วก็ ช่วยรับน้ำหนักให้ด้วย วิธีการ พับสายนะครับ เกี่ยว พันรอบตัวสายยาง อย่างนี้นะครับ วิธีการทำง่ายๆ ทำ มองเห็นไหมครับ เราก็ พันทับกันไปทับกันมาเรื่อยๆ ดึงให้กระชับนะครับ แล้วก็กดไว้บีบไว้นิดนึง แล้วก็ดึงขึ้นมาเรื่อยๆ ในรูปร่างลักษณะนี้ ทำขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ลูดสายลงมา ให้มันเข้ากันชิด ก็ทำขึ้นไปเรื่อยๆครับ มือข้างนี้อย่าปล่อยนะครับอย่าปล่อยให้มันหลุดนะครับมันจะเด้งออกจะไม่แน่น นะครับเราจะทำไปเรื่อยๆ ทำแบบนี้ มันเกิดความสวยงามแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับดูกลมกลม แล้วก็แข็งแรงนะครับสายแบบนี้ สายกล่อง กล่องนี้มันเป็นกล่องขนาดใหญ่นะครับความกว้างความยาวอยู่ที่45เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่30เซน26เซนประมาณนั้นความสูงอยู่ที่22เซนนะครับกล่องในใบนี้ ว่างๆเราก็ หาอาชีพเสริม นะครับยุคสมัยนี้มันเป็น เศรษฐกิจไม่ได้มีงานอะไรทำเราก็ทำอันนี้ก็มีออเดอร์สั่งเข้ามานะครับก็ได้สั่งตาม ทำตามขนาดที่ลูกค้าสั่ง ดึงให้แน่นนะครับดึงให้แน่น วิธีการดึงให้แน่น สำหรับคนเคยสานแล้วอาจจะไม่ยากนะครับ ถ้าคนยังไม่เคยสานยังไม่เคยทำก็ต้อง ฝึกทำบ่อยๆมันก็จะได้เกิดความชำนาญและก็จะทำได้ สานไปเรื่อยๆนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆ ปั่นรอบ สลับกันไปเรื่อยๆ สำหรับสายที่มาพันนี่ครับตัดเผื่อยาวไว้นะครับประมาณ 1.50 เมตรนะครับขนาดหูสั้นๆหูประมาณ 7-8 นิ้วได้นะครับ แต่สายนี้ เป็นสายผ่าครึ่ง น่าจะอยู่ที่ 1.50 เมตรนะครับ 1.50 เมตรตัดมา 1.50 เมตรแล้วผ่าครึ่งนะครับเป็น2เส้น ถ้าทำเป็นเส้นเดียวมันจะใหญ่ไป ถ้าทำเป็นเส้นเดียวมันจะห่างนะครับเส้นนี้มันจะห่างมันจะดูไม่กระชับ เพราะสายนี้มันเล็ก สายยางนี้มันเล็ก ไซส์ใหญ่ไปมันก็ดูไม่สวย ทำอย่างนี้ครับดึงให้แน่นดึงให้แน่นดึงให้กระชับ แล้วก็ลูดถอยหลังมาเรื่อยๆดึงให้แน่น จับไว้นะครับกดไว้บีบไว้ อย่าให้มันหลุดมือ เราก็ทำไปเรื่อยๆ วันนี้มีออเดอร์สั่งนะครับ ทางเราก็เลยได้ จัดทำ ตามใบสั่งของลูกค้า ทำไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายมันจะยากนิดหนึ่ง นะครับตรงสุดท้าย นี่ สุดท้าย เราก็จะดึง สายมันแน่นแทงไม่เข้าเราก็ต้องใช้ไขควงแงะนิดหนึ่งเพื่อที่จะให้สายมันเข้าได้ อย่างนี้นะครับแล้วก็พับสาย แทงเข้าไป เพื่อที่จะให้มันเป็น เหมือนกับดอกไม้ เพื่อความแน่นความแข็งแรงด้วย สายมันยาวไป ตัดออก เก็บไว้ทำอย่างอื่นได้ ลักษณะการแทงนะครับแทงแล้วก็ดึง รูปร่างให้เท่าๆกัน สักดอกครึ่งก็พอ แล้วก็ตัด ดึงนิดนึงแล้วก็ตัด ก็มีคนเก็บไปเรียบร้อย แทงไปถึงหมดก่อน เมื่อครบ3ดอกแล้วก็พอ เราจะได้หูที่แข็งแรงจับกระชับเลย แล้วคลิปต่อไปจะทำจี้ล็อกให้ดูนะครับจี้ล็อก สวยๆติดตาม ครับใครสนใจก็ติดตามกันนะครับ ครับสวัสดีครับ